สวัสดีครับ วันนี้อากาศหนาวมากครับ ตอนนี้อากาศอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ครับ ประมาณ 19 องศาครับ เราจะมาทำการเปิดหน้าเห็ดกันครับวันนี้ หลังจากที่เห็ดเริ่มมีการดันดอกออกมาเยอะมากครับ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ภารกิจเยอะ ไม่ค่อยมีเวลามาดู วันนี้เราจะทำการสาธิตการเปิดหน้าเห็ดนะครับ นี่คือหน้าเห็ดที่เรายังไม่เปิดนะครับ นี่ โอ้เด็กน้อยมาจามอยู่ นี่และนี่ก็คือหน้าเห็ดที่เราเปิดตอนนี้ครับกำลังไล่เปิดออกครับ โดยการขั้นตอนแรกครับ เราก็จะทำการดึงกระดาษออกครับ จากนั้นก็เอาปอกออก นี่ครับปอก เราก็แยกระหว่างกระดาษกับปอกเพื่อไว้ใช้ต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะทำการดึงแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้หางช้อนนะครับ เข้าไปเขี่ยตรงเมล็ดข้าวฟ่างออกนะครับ มานี่อย่างจะเขี่ยเมล็ดข้าวฟ่างออกมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ หลังจากที่เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมด หลังจากที่เราทำจนหมดนะครับ เราก็จะทำการรดน้ำให้ทั่วโรงเห็ดให้เปียกเลยครับ ให้แฉะไปเลย แล้วก็เนี่ยตรงโรงเห็ดเราเนี่ย เราจะทำการปิดด้วยผ้าดำปิดรอบเลยครับ พอปิดรอบแล้วเราก็จะเอาเทปกาวมาปิดทับตรงที่มีอากาศเข้าปิดให้หมดให้สนิทเลยครับ ให้ร้อนอบอ้าวจนเหลือช่องอากาศไม่เยอะครับ เราจะปล่อยอากาศให้คอนโทรลแบบให้ใช้ความรู้สึกครับว่าข้างในนี่มันร้อนอบอ้าวมาก เพราะว่าเราจะรีบเปิดตอนเช้า ช่วงเช้ามาไปหาเที่ยงนะ อากาศมันจะร้อนมาก เราก็จะได้อุณหภูมิตรงนั้นในการทำให้หน้าเห็ดกระตุ้นหน้าเห็ดให้มันออกครับ นี่ครับลักษณะที่มันดันออกมา เขาก็จะทำการดันแบบนี้ครับ ออกมาเลย โดยที่เรายังไม่ได้เปิด เขาก็จะดันเยอะมากครับ พอเริ่มมี ดันประมาณ ตอนนี้มันน่าจะดันได้เกือบ 20 ก้อนแล้วครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดช้ากว่านี้ มันก็จะออกเรื่อยๆ หน้าแรกเราก็จะไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าหน้าแรกหมดปุ๊บ เขาก็จะพักตัว เพื่อกินเก็บอาหาร แล้วก็ออกหน้าต่อไปครับ เพราะฉะนั้น ถึงจะอากาศหนาวเราก็ ต้องดูเวลาที่วันนี้แดดแรงเงี้ย เราก็ทำการเปิดเลย ถ้าเรา อุณหภูมิไม่ได้เงี้ย เขาก็จะไม่ออก จะทำให้ เราเสียเวลาด้วยครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่เราทำการอบแล้วครับ ดูครับรอบข้างในนี่คือในโรงเห็ดครับ ข้างนอกเราปิดหมด แล้วเราก็จะปล่อยน้ำ ให้พื้นอย่างนี้แฉะเลยครับ แล้วเราก็จะสังเกตว่า ภายใน เนี่ย ภายในก้อน จะมี ลักษณะเป็น อย่างนี้ครับ เนี่ย ดอกเล็กๆอย่างเงี้ย ที่เขาเริ่มมี เขาเรียกว่าเป็น เม็ดโฟม เม็ดโฟมเนี่ยครับ นี่ครับ พอเริ่มเราจะส่องออกมาจากข้างนอก เราจะส่องเข้ามาตามรูอย่างนี้นะครับ ส่องเข้ามาก่อน ถ้าเขาเริ่มมีเราก็จะ เริ่มเปิด ให้อากาศเพื่อคายแก๊สบางส่วน ไม่นั้น เขาจะ นี่นะครับ เราก็จะเริ่ม ให้อากาศบางส่วนเขาคาย ระบบออกมาครับ เราจะไล่อากาศ แบบนี้ครับไม่ต้องเปิดเยอะครับ เปิดนิดเดียวครับ เนี่ยเราจะเปิดรูประมาณเท่านี้ครับเล็กๆเพื่อที่จะ ให้มีอากาศ เราก็จะเปิด หัวท้ายนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดช่วงหัวกับช่วงท้าย เพื่อ ให้แก๊สข้างใน ได้ระบายออกมา กระตุ้นหน้าดอกเพื่อ ให้ดอกเขาได้รับอากาศ หรือออกซิเจนเข้าไปเพิ่มครับ นี่ นี่ครับ ก็จะเปิดไว้รูเล็กๆอย่างนี้ครับ ไม่ต้องรูใหญ่มาก เพื่อให้แก๊สเขาได้ระบายออกมาครับ แล้วทีนี้ พอเราเปิดแล้ว เราก็จะทำการเข้าไป ไล่เปิดนะครับ เราก็จะทำการดูว่า ตัวไหนเป็นเม็ดโฟม มีเริ่มดอกแทงออกมาแล้วเราก็จะ ใช้มีดนะครับ ในการ เปิด เดี๋ยวผม ให้ดู เปิดไว้เมื่อกี้อยู่ตรง โอ้มองไม่เห็น นี่นะครับ เราก็จะทำการ กรีด โอ้โดน ต้องระวัง ด้วย นี่ครับ เราจะทำการ กรีดถุงพลาสติกแถวนี้นะครับออก ให้มันเป็นหน้าตาอย่างนี้เปิด เพื่อให้เขาได้รับอากาศเราก็จะทำตรงไหนที่มีดอกเห็ดหรือมีเม็ดโฟม เริ่มออกมาเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิ สูงมากครับ ถ้าอุณหภูมิสูงอย่างนี้เราต้องใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำเข้ามาระบายความเย็น ให้เพิ่มความเย็นภายในโรงเรือน ให้มันมีอุณหภูมิที่อยู่ที่ 35 หรือ 37 ประมาณนี้ครับ หรือลดลงมาอยู่ ต่ำกว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าอากาศ อุณหภูมิสูงเกินไปเห็ดเราจะ หดไม่ยืดจะน็อกเขาเรียก การน็อกอากาศก็คือมันร้อนจัด เขาจะไม่ยอมออก ครับผมเดี๋ยว ผมจะทำการกรีดปาก รอบๆครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนเราก็จะเปิด หน้าแบบนี้ออกมาครับ กรีดรอบ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะ ประมาณว่า ดูเป็นช่วงๆแล้วก็ตัวไหนโผล่แล้วก็มากรีด จนกว่าจะหมดนะครับ ถ้ามันเหลือน้อยอย่างนี้เราก็กรีดหมดเลยแต่นี่มันยัง เหลือเยอะอยู่นะครับ แล้วต่อไป ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอา น้ำนะครับ ใส่ฟ็อกซี่ เขาก็สูตรลับอีกสูตรหนึ่งก็คือ นมนะครับ เติมลงไป ไม่ต้องเยอะครับ ประมาณเราครับ แล้วก็ เราก็จะเขย่า เราจะเอาไป ลดใส่กับตัวที่เราแกะ กรีดปอกปากมันไว้แล้ว กรีดตรงปากมันอะเราจะเอาพวกนี้เข้าเราจะเอาฟ็อกซี่ไปฉีด เพื่อให้หน้าเขามีความชื้นนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ เราก็จะฉีดให้เรา เดินฉีดตามที่เรา กรีดปากไว้นะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ฟ็อกซี่เพราะว่า เห็ดพวกนี้เขายังอ่อนอยู่ เราต้องใช้ละอองในการให้ ความชื้นของเขานะครับ เราจะเอาน้ำลดเลยไม่ได้ เดี๋ยวดอกมันจะช้ำจะไม่สวยนะครับ เราก็จะไล่ฉีดความชื้นให้เขา สักประมาณ2 ชั่วโมงก็เข้ามาฉีดให้เขา1 ครั้งครับ เพื่อที่หน้าเขาจะไม่แห้ง ดอกเขาจะได้ ขาวสวยนะครับ ครับ นี่ก็คือ สูตรในการเปิดหน้าเห็ดของผมนะครับ ที่ ใช้กันมา จะเป็นลักษณะอย่างนี้ พอเราทำอย่างนี้ครบวัฏจักรมันแล้ว เราก็จะทำการ เปิดไล่อากาศ เสร็จแล้วเราก็จะ คุมอากาศโดยการ ทำตีนตรง ผ้าตรงข้างล่างครับ เอาขึ้นสักประมาณ เลยสักครึ่งหน้าแข้งครับ ครึ่งหน้าแข้งก็เปิดสักประมาณฝั่งละ2 รู แล้วก็สามเหลี่ยมข้างบน เราก็จะเปิดออกสัก ประมาณ1 คืบ เพื่อให้อากาศ เขามีการถ่ายเทระหว่างออกซิเจนกับคาร์บอนไดที่เขาปล่อยออกมาข้างในโรงเห็ดนะครับ เวลา เราทำอย่างเงี้ยเราจะทำ พอเขาทำเสร็จหมดแล้วเราก็จะทำแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆพอเราเก็บหน้าแรกเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาผ้าทุกอย่างลงแต่เราจะไม่ปิดมิดชิดแบบนี้นะครับเราจะปิดไว้ให้หมดเฉยๆ เหลือช่องอากาศไว้เล็กๆเหมือนนี่ครับ หลังจากที่เราทำการ อบเอาอากาศ แล้วเราก็จะ ทำ รูระบายอากาศตรงนี้นะครับ สัก2 รูแบบนี้ครับเป็นแนวตรงโน้น เราก็จะคุม เห็ด หน้าแรก นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะได้เห็ดหน้าตาอย่างนี้ครับ แล้วก็ข้างบนถ้ามันร้อนมาก เราก็ใช้น้ำรดข้างบน เพื่อระบายความร้อน แล้วก็พื้น อย่าให้อุณหภูมิมันถึง 40 องศา มันจะร้อนเกิน จะทำให้เห็ดขาใหญ่ แล้วก็ดอกไม่บานครับผม ลองดูครับ ภายในอากาศอบอ้าวนี้ร้อนเหงื่อแตกครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ครับ